ประวัติความเป็นมาของพระแสงราชศัสตราประจำเมือง พระแสงราชศัสตราหมายถึง อาวุธมีคมของพระมหากษัตริย์ที่ใช้สำหรับเป็นเครื่องฟันแทง หมายรวมถึงอาวุธทุกชนิดได้แก่ ดาบกระบี่ พระขรรค์ มีด หอก หลาว ทวน ธนู ปืน ง่าม ขอช้าง พระแสงราชศัสตราที่เป็นพระแสงดาบ พระแสงขรรค์ชัยศรี ถือเป็นเครื่องประกอบพระราชอิสริยยศอย่างหนึ่ง ในเครื่องเบญจราชกกุธภัณฑ์ อันเป็นเครื่องแสดงถึงฐานะพระราชอำนาจของพระมหากษัตริย์ มีความสำคัญเหนือพระแสงราชศัสตราอื่นทั้งหมด ใช้ประกอบในการพระราชพิธีสำคัญ เช่น พระราชพิธีบรมราชาภิเษก พระราชพิธีถือน้ำพระพิพัฒน์สัตยา ในสมัยรัตนโกสินทร์ เมื่อพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 ทรงปฏิรูปการปกครอง โดยจัดการปกครองในระบบมณฑลเทศาภิบาล โดยทรงมีพระราชประสงค์จะเสด็จออกตรวจราชการหัวเมืองน้อยใหญ่ด้วยพระองค์เอง ครั้งเสด็จพระราชดำเนินหัวเมืองฝ่ายเหนือ ทำให้ทรงเห็นว่าหัวเมืองที่อยู่ห่างไกลนั้นขาดอาวุธสำหรับใช้แทงน้ำในการประกอบพิธีถือน้ำพระพิพัฒน์สัตยา จึงมีพระราชดำริที่จะพระราชทานพระแสงราชศัสตราไว้ประจำเมืองต่างๆ เพื่อเป็นสัญลักษณ์แทนพระองค์ และเพื่อใช้สำหรับแทงน้ำในพิธีถือน้ำพระพิพัฒน์สัตยาเป็นสำคัญ พระแสงราชศัสตราประจำเมือง ใช้เป็นสัญลักษณ์แทนองค์พระมหากษัตริย์ ผู้ทรงมีพระราชอำนาจสูงสุดในระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์ เมื่อพระราชทานพระแสงราชศัสตราประจำมณฑลและเมือง เปรียบเสมือนการพระราชทานพระราชอำนาจในการปกครองบ้านเมืองในส่วนภูมิภาค แก่สมุหเทศาภิบาลมณฑล และผู้ว่าราชการเมืองให้ปฏิบัติหน้าที่ราชการต่างพระเนตรพระกรรณ อีกทั้งใช้เป็นอาวุธสำหรับแทงน้ำในพิธีถือน้ำพระพิพัฒน์สัตยาประจำปีในหัวเมือง พระแสงราชศัสตราประจำมณฑลและเมืองนั้น มีลักษณะเป็นดาบไทย ความยาวประมาณ 100 ถึง 110 เซนติเมตร โดยหากเป็นพระแสงราชศัสตราประจำมณฑลจะพระราชทานพระแสงด้ามทอง ฝักทอง ดุลลายลงยาราชาวดี ส่วนพระแสงประจำเมือง พระราชทานพระแสงด้ามทอง ฝักทอง ดุลลาย ซึ่งปรากฏคำจารึกในใบพระแสงแตกต่างกัน โดยสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 มีคำจารึกพระแสงสำหรับมณฑลและพระแสงสำหรับเมือง สมัยพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 6 มีคำจารึกมณฑลเมืองและจังหวัด สมัยพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 7 ไม่ปรากฏคำจารึกในใบพระแสง การพระราชทานพระแสงราชศัสตราประจำเมืองสิงห์บุรี มณฑลและเมืองที่ได้รับการพระราชทานพระแสงราชศัสตราในสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 ในคราแรกนั้นล้วนเป็นเมืองที่อยู่ตามเส้นทางเสด็จพระราชดำเนินตามลำน้ำเจ้าพระยา ครั้งเสด็จพระราชดำเนินหัวเมืองฝ่ายเหนือในปีพุทธศักราช 2444 ในระหว่างเสด็จพระราชดำเนินนั้น ได้พระราชทานพระแสงราชศัสตราประจำมณฑลและเมืองต่างๆ รวมทั้งสิ้นจำนวน 10 แห่ง โดยเมืองสิงห์บุรีได้รับพระราชทานพระแสงราชศัสตราประจำเมือง เมื่อวันที่ 4 ตุลาคม พุทธศักราช 2444 ดังปรากฏในพระราชหัตถเลขาคราวเสด็จมณฑลฝ่ายเหนือในรัชกาลที่ 5 ดังนี้ เข้าแขวงเมืองพรหม พระอนุรักษ์ภูเบศรผู้รั้งมาเปลี่ยนพระวิเศษชัยชาญในระยะทางที่มาดูผู้คนไม่แน่นหนาเหมือนเมืองอ่างทอง แต่การต้อนรับของราษฎรแข็งแรงดีเหมือนกัน มาถึงพลับพลาเมืองสิงห์เวลาบ่าย 5:30 เมืองสิงห์นี้เพิ่งยกมาตั้งใหม่ ตรงปากน้ำบางพุทราแขวงเมืองพรหมมีการพิธีให้ดาบอย่างเมืองอ่างทองจนเวลาเกือบทุ่มจึงได้เสร็จ พระแสงราชศัสตราประจำเมืองสิงห์บุรี มีลักษณะเป็นด้ามทองฝักยาว 111 เซนติเมตร ด้ามยาว 35 เซนติเมตร ฝักยาว 76 เซนติเมตร ใบยาว 67 เซนติเมตร ใบกว้าง 3.5 เซนติเมตร วางทองบนพานแว่นฟ้า ที่ลิ้นพานมีจารึกรายชื่อผู้บริจาคเงินสร้างพานรองพระแสง ใบพระแสงด้านซ้ายมีจารึกว่าพระแสงสำหรับเมืองสิงห์บุรี ธรรมเนียมในการพระราชทานพระแสงราชศัสตราประจำเมืองนั้น คงปฏิบัติสืบต่อเนื่องมาถึงในสมัยพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 6 และพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 7 โดยตลอด 3 รัชกาล มีการพระราชทานพระแสงประจำมณฑลและเมือง รวมทั้งสิ้น 32 องค์ อนึ่ง มีพระราชกำหนดในการพระราชทานพระแสงราชศัสตราประจำเมืองว่า เมื่อพระมหากษัตริย์เสด็จไปประทับในจังหวัดใด เมื่อใด ให้ถวายพระแสงราชาวุธสำหรับจังหวัดมาไว้ประจำองค์ตลอดเวลาที่ประทับอยู่ในจังหวัดนั้น และยังคงสืบทอดเป็นธรรมเนียมปฏิบัติสืบมาจนถึงปัจจุบัน